เมืองหงส์รอยอารยธรรมโบราณ ตำนานแห่งนครพญาหงส์ เลื่อมใสในองค์พระเจดีย์ ลือเรื่องประเพณีบุญบั้งไฟ วารีเย็นใสรอบคูเมือง ฟูเฟื่องคนงามน้ำใจดี ผ้าไหมมัดหมี่งามยิ่งนัก แหล่งผลิตพืชผักนานาพันธุ์ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเอ็ด หมู่ที่ สิบห้า บ้านเมืองหงส์ ตำบลเมืองหงส์ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เครือข่ายโรงเรียนเมืองพรหมเมืองหงส์โคกล่าม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บ้านเมืองหงส์เป็นประตูเมืองของสาเกตนคร เป็นหนึ่งในจำนวน สิบเอ็ด หัวเมืองในวรรณคดีอีสานเรื่องผาแดงนางไอ เมืองหงส์เป็นหัวเมืองหนึ่งที่จัดทำบั้งไฟเพื่อเป็นบรรณาการให้กับพระยาขอม เมืองหงส์มีบุคคลสำคัญทางด้านการศึกษาคือ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทองคูณหงส์พันธ์ ที่ถือกำเนิดในบ้านเมืองหงส์ ท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้นำนักศึกษามาจัดสร้างหอสมุดพิสารครูราชพัฒนา โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์ยังเป็นสถานศึกษาระดับประถมศึกษาของวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน นาวาตรีสมานกุนัน เป็นตัวอย่างของบุคคลสำคัญที่ท่านได้เสียสละชีวิตตนเอง เพื่อรักษาชีวิตของผู้อื่น เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวเมืองหงส์ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล ตำบลเมืองหงส์ มีพระธาดาอำนวยเดช นายอำเภอจตุรพักตรพิมานเป็นผู้อำนวยการสร้าง มีนายสิมรัตนทาหงส์เป็นครูใหญ่ เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่วัดเมืองหงส์ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เปิดสอนระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด และชาวบ้านร่วมกันบริจาคเงินสมทบทุนสร้างอาคารเรียนจำนวน สามหมื่นสี่พันสามร้อยหก บาท โดยมีนายสุทธาวรรณสุทธรางกูลเป็นครูใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กระทรวงศึกษาธิการอนุมัติให้ใช้นามโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะศิษย์เก่าได้จัดงานชุมนุมศิษย์เก่าขึ้นครั้งแรก เพื่อหาเงินสร้างสนามบาสเกตบอล พระครูพิสารรัตนาภรณ์มอบโต๊ะหมู่พระพุทธรูปประจำโรงเรียน และหอกระจายข่าว มีนายสุริยามาตะวงศ์เป็นอาจารย์ใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนหนึ่งหลังแบบสปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า เป็นอาคารเรียนที่ใช้ในปัจจุบัน มีนายลิขิตพันธ์พาณิชย์เป็นอาจารย์ใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โรงเรียนได้เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนายบุญเลิศชัยชิดเป็นอาจารย์ใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะศิษย์เก่าได้จัดทำผ้าป่ารวมรุ่นระดมทุนสร้างโดมอเนกประสงค์จำนวน หนึ่งล้านหกแสนบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะศิษย์เก่าได้จัดทำผ้าป่าสร้างสนามเด็กเล่นจำนวน สามแสน บาท มีนายลือชัยพิมพ์วิชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสุภัทราเกลียววานิช ย้ายมารักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์เป็นเวลาสามเดือน และปัจจุบันนางนวลจันทร์คำสาร ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์มีอายุครบ หนึ่งร้อยห้า ปี มีนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน มีจุดเน้นในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มุ่งพัฒนาด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากครูบุคลากรพี่น้องประชาชนในเขตบริการ บริจาคเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาดปลอดภัย ด้วยการถมดินรอบบริเวณโรงเรียน และได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจภูธรจตุรพักตรพิมาน ตั้งจุดตรวจของสายตรวจในโรงเรียน สอง มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี ด้วยกระบวนการลูกเสือ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้ขอจัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา นำลูกเสือออกปฏิบัติการกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่องทุกปี สถานศึกษาได้รับรางวัลระดับชาติ ในโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านครูบุคลากร ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น สายผู้บริหารและสายผู้สอน ด้านนักเรียนลูกเสือสำรองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งทักษะการโยนบอล เดินส่งตัวและเงื่อนเชือกระดับชาติ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ สาม มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ โรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านหนองแก จังหวัดสระแก้ว ได้นำนวัตกรรมการอ่านภาษาอังกฤษโดยใช้สีเป็นฐาน มาจัดกิจกรรมเสริมก่อนเข้าเรียนทุกเช้า ชื่อกิจกรรมวางทุกงานอ่านภาษาอังกฤษทุกคน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น วันคริสต์มาส การเข้าค่ายภาษาอังกฤษ ผู้ปกครองช่วยอัดคลิปวิดีโอการอ่านภาษาอังกฤษส่งครูทุกวันทางไลน์ห้องเรียน ในระยะเวลาหนึ่งปีที่ดำเนินการเกิดผลสำเร็จที่เราภาคภูมิใจคือ เด็กสามารถอ่านคำศัพท์พื้นฐาน พูดสนทนาและกล่าวต้อนรับเป็นภาษาอังกฤษได้
Good morning, the committees and the honorable guests. I'm Chankamon Shoyanhong. I'm a student in Pathom four at Chumchon Ban Muang Hong School. On behalf of the teachers and students of Chumchon Ban Muang Hong School, this is our great pleasure to welcome all of you. I would like to say that we are really honored for us that you come to visit our school. This will bring us improve our school in this area to support local students and people. Thank you very much for your kind evaluation and thank you again for your visit.
สี่ มุ่งพัฒนาผู้เรียนด้านเทคโนโลยี โรงเรียนได้ปรับปรุงห้องเรียนคอมพิวเตอร์จำนวนสองห้อง ปรับปรุงห้องสมุดเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี โดยมีคุณพ่อน้อยสุตะโทพร้อมลูกหลาน ได้นำมาบริจาคสนับสนุนเป็นเงิน สามแสน บาท นอกจากนั้น โรงเรียนได้รับการสนับสนุนคอมพิวเตอร์จากธนาคารนำเข้าและส่งออกแห่งประเทศไทยจำนวน แปด เครื่อง จากบริษัท เอ ไอ เอส จำนวน ยี่สิบเอ็ด เครื่องปัจจุบันเด็กได้เรียนคอมพิวเตอร์ สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครบทุกชั้นเรียน ห้า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต เป็นคนที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้วยกิจกรรมเสริมหลักสูตรคือ ดนตรีกีฬาและงานอาชีพ ได้รับการสนับสนุนผู้ฝึกสอนจากชมรมฟุตบอลตำบลเมืองหงส์ ผลงานที่เกิดขึ้นในรอบปี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหกได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันทักษะสิ่งประดิษฐ์เครื่องร่อนบินนาน ยิงยางระดับชาติในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ หก มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรม โดยร่วมกิจกรรมสำคัญของชุมชนกับภาคีเครือข่าย เช่น งานแห่เทียนพรรษา งานบุญบั้งไฟในทุกปี เจ็ด มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมการคัดแยกขยะในโรงเรียน เป้าหมายของโรงเรียนในระยะ สามถึงห้า ปี โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์ต้องเป็นโรงเรียนต้นแบบในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เป็นโรงเรียนต้นแบบการสอนทักษะชีวิตโดยใช้กระบวนการลูกเสือ และเป็นโรงเรียนต้นแบบการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล บริหารแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิดวางแผน ร่วมดำเนินการในขั้นตอน ร่วมประเมินผลและร่วมภาคภูมิใจ เมืองหงส์ย่อมมีหงส์เหมราช โผผงาชาติสง่ากว่าปักษิณ เป็นขวัญเมืองเรืองหลักชัยในธานิน พิทักษ์ถิ่นหงส์ร่มเย็นเป็นนิรันดร์ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เมืองหงส์ย่อมมีหงส์เหมรา โพผงาชาติสง่ากว่าปักษิณ เป็นขวัญเมืองเรื่องหลักชัยในธานิน